อริยสัจสี่ เส้นทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ คุณกำลังทุกข์อยู่ใช่ไหม คุณกำลังเหนื่อยเบื่อท้อสิ้นหวังกับชีวิตอยู่ใช่ไหม คุณพยายามแล้วทุกวิถีทางแต่กลับพบเพียงทางตันความว่างเปล่า และคำถามว่า เมื่อไรชีวิตนี้จะมีความสุขจริงๆเสียที จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ผิดอะไร แต่คุณแค่ยังไม่รู้จักกุญแจดอกเดียวที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ไว้เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน กุญแจดอกนั้นมีชื่อว่าอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ ประการ ซึ่งไม่ใช่แค่หลักธรรมทางศาสนา แต่คือสูตรลับของชีวิตที่จะพาคุณออกจากขุมนรกของจิตใจ ให้คุณพบกับแสงสว่างแห่งความสงบภายใน อย่างถาวร อริยสัจสี่ไม่ใช่คำสอนของพระสำหรับคนดี แต่มันคือคำตอบของชีวิตสำหรับทุกคนที่กำลังทุกข์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คนที่ล้มเหลวซ้ำซาก คนที่ถูกหักหลังถูกดูถูก คนที่หมดหวังในชีวิต หรือแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่ยังรู้สึกว่างเปล่าในใจ คำสอนนี้เกิดมาเพื่อคุณ เพราะอริยสัจสี่ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้คนท่องจำ แต่เพื่อให้คนเข้าใจแล้วพ้นทุกข์ได้จริงในชาตินี้ ขณะนี้ เดี๋ยวนี้ นี่คือแผนที่ชีวิตที่ไม่มีวันหลง นี่คือเข็มทิศจิตใจที่ไม่มีวันพาคุณผิดทาง มันจะพาคุณรู้ทันทุกข์ไม่ใช่หนีทุกข์ มันจะช่วยให้คุณเข้าใจตนเองยอมรับผู้อื่นปล่อยวางอดีต และมองอนาคตอย่างเบิกบาน มันจะทำให้คุณไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงไม่ตื่นตระหนกเมื่อเสียคนที่รักไม่สับสนเมื่อโลกไม่เป็นดั่งใจ เพราะเมื่อคุณเข้าใจอริยสัจสี่ คุณจะเข้าใจจักรวาลทั้งใบนี้ผ่านดวงจิตของตัวเอง บทความนี้ไม่ได้เขียนเพื่อสอนธรรมะ แต่เพื่อปลุกคุณให้ตื่นจากความหลง ตื่นจากการยึดถือผิดๆที่กัดกินหัวใจคุณ และพาคุณไปสู่การรู้แจ้งภายในโดยไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาไม่ต้องบวชไม่ต้องปลีกวิเวก แค่เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความเข้าใจแล้วชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาเถิด หากคุณเคยถามว่า จะออกจากความทุกข์นี้อย่างไร คลิปนี้คือคำตอบ อริยสัจสี่จะพาคุณจากจุดที่มืดมนที่สุดในใจ ไปสู่จุดที่มีแสงสว่างแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง จงฟังด้วยหัวใจเปิดด้วยสติ แล้วคุณจะรู้ว่าการพ้นทุกข์ไม่ใช่ตำนานเก่าแก่ แต่คือความจริงอันประเสริฐที่มีอยู่ตรงหน้า แค่คุณพร้อมจะเดินเข้าไป วิธีออกจากความทุกข์ด้วยอริยสัจสี่ ภาคที่หนึ่ง เข้าใจความทุกข์อย่างลึกซึ้งทุกสัตว์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีอยู่สี่ประการ พระพุทธเจ้า ทุกข์คือสัจธรรมของชีวิต บนหนทางชีวิตอันยาวไกลไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่เพียงใดมีทรัพย์สมบัติมากมายสักแค่ไหน หรือเป็นเพียงคนธรรมดาทั่วไปในหมู่ชน ก็ไม่อาจหลีกพ้นจากสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความทุกข์ได้เลย พระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างถ่องแท้ว่าความทุกข์คือแก่นแท้ของการมีชีวิตอยู่ทรงไม่ปฏิเสธมันไม่หลีกหนีไม่ทำเป็นไม่เห็นทว่าทรงเผชิญหน้ากับมันด้วยปัญญาอย่างถึงที่สุด และพบว่าทางออกของความทุกข์นั้นมีอยู่จริง และนั่นคืออริยสัจสี่อันประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ความจริงของความทุกข์ สอง สมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ สาม นิโรธความดับทุกข์ สี่ มรรคทางแห่งความดับทุกข์ ในภาคแรกนี้เราจะพาคุณผู้อ่านเข้าสู่การพิจารณาข้อแรกของอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง คือทุกข์สัจเพื่อให้เข้าใจว่าทุกข์คืออะไร อย่างแท้จริงมิใช่เพียงความเศร้าเสียใจธรรมดา หากแต่เป็นสิ่งที่เกาะกินใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งและแยบยล หนึ่ง ทุกข์ทุกสัตว์เศร้ามองทุกข์ให้เห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ชาตินี้เป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร คำว่าทุกข์ในทางพระพุทธศาสนามิใช่แค่ความเศร้าความเจ็บปวด หรือความล้มเหลวทางโลกอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจเท่านั้น หากแต่หมายถึงสภาวะทั้งหลายที่ไม่เที่ยงไม่อยู่ภายใต้การควบคุม และสร้างความอึดอัดขัดข้องให้แก่ใจเราเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแม้บางสิ่งจะดูเหมือนดีก็มีเงาของความทุกข์ซ่อนอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ความทุกข์ทางกาย ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเหนื่อยล้าทางร่างกาย ความหิวความกระหาย ความแก่ชรา ร่างกายเป็นสิ่งที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเราอาจประคบประงมดูแลมันให้ดีเพียงใดก็ไม่สามารถหนีความเสื่อมได้เลยนี่คือธรรมชาติของร่างกาย เมื่อเข้าใจเช่นนี้ความยึดติดกับรูปร่างหน้าตาหรือสุขภาพจะค่อยๆคลายตัวลง หนึ่งจุดสอง ความทุกข์ทางใจ ความโศกเศร้า ความไม่สมหวัง ความผิดหวังจากคนที่เรารัก ความอิจฉาความโกรธความกลัว ความกังวลกับอนาคตหรือความเศร้าในอดีต จิตใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝนย่อมไหวเอนไปตามอารมณ์อยู่เสมอความสุขในวันนี้อาจกลายเป็นน้ำตาในวันหน้าคนที่รักเราในวันนี้อาจหันหลังให้เราในวันพรุ่งนี้หากเรายังฝากความสุขไว้กับสิ่งภายนอกความทุกข์จะเป็นเงาที่ติดตามเราไม่ห่าง หนึ่งจุดสาม ความทุกข์ที่แยบยล ทุกข์จากการยึดติด บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนสุขที่สุดในชีวิตกลับกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์อย่างไม่รู้ตัว เรารักใครมากก็ยิ่งกลัวจะเสียเขาไป เรามีทรัพย์สินมากก็ยิ่งหวาดระแวงว่าจะถูกแย่งชิง เรามีชื่อเสียงมากก็ยิ่งเกรงว่าจะเสื่อมเสีย นี่คือทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นหรือที่เรียกว่าอุปาทาน การเกาะเกี่ยวเอาความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แน่นอน สอง ทำไมต้องเข้าใจทุกข์อย่างลึกซึ้ง เมื่อไม่เห็นทุกข์ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากทุกข์ การเข้าใจทุกข์ไม่ใช่การทำตัวให้หดหู่หรือมองโลกในแง่ร้าย หากแต่เป็นการเปิดตาให้เห็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าบอกคุณตรงๆ เพราะสังคมสอนให้เราแซงยิ้มแซงสุขแซงว่าไม่มีปัญหาแต่ลึกๆแล้วใจเรารู้ดีว่ามันเจ็บ การมองทุกข์ให้เห็นชัดคือการเลิกหลอกตัวเอง และเริ่มเข้าใจกลไกของชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อเราไม่หลอกตัวเองว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่ใจหวัง ก็จะไม่เจ็บปวดเมื่อโลกไม่เป็นอย่างที่ต้องการ สาม วิธีฝึกใจให้มองเห็นทุกข์ สามจุดหนึ่ง การพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริง หมั่นพิจารณาว่า สิ่งที่เรารักจะต้องจากเราไป ร่างกายนี้จะต้องเสื่อม ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป การยอมรับสัจธรรมเหล่านี้ จะค่อยๆทำให้ใจสงบแม้ในยามที่ต้องพบกับการพลัดพรากสูญเสียหรือผิดหวัง สามจุดสอง การฝึกสติรู้ทันอารมณ์ เมื่อรู้สึกโกรธให้รู้ว่านี่คือความโกรธไม่ใช่ตัวเรา เมื่อเสียใจให้รู้ว่านี่คือความเสียใจมันจะผ่านไป การมีสติทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และสามารถมองอารมณ์เหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวไม่ถาวร สามจุดสาม การใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความสุขที่เราวิ่งไล่ตามจริงๆแล้วมันทำให้เราพ้นทุกข์หรือไม่ เรากำลังยึดอะไรอยู่จึงเป็นทุกข์ขนาดนี้ คำถามเหล่านี้จะพาใจเราคลายจากการยึดมั่นและเข้าใกล้ปัญญา สรุปภาคที่หนึ่ง รากฐานของการหลุดพ้นคือการเห็นทุกข์ การปฏิเสธความทุกข์ไม่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากมัน การแสร้งมีความสุขไม่ช่วยให้ใจเราพบความสงบ แต่การเห็นทุกข์อย่างที่มันเป็นต่างหาก ที่เปิดประตูสู่ทางหลุดพ้น ทุกข์คืออาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ มันสอนเราให้ปล่อยสอนเราให้เข้าใจ และเมื่อใดที่เราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เมื่อนั้นหนทางพ้นทุกข์จะเริ่มปรากฏแก่ใจเราเอง วิธีออกจากความทุกข์ด้วยอริยสัจ สี่ ภาคที่สอง เจาะลึกต้นเหตุของความทุกข์สมุทัยสัจ เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์อย่างถ่องแท้ ย่อมเห็นทางแห่งความหลุดพ้น พระพุทธเจ้า หนึ่ง สมุทัย เหตุแห่งความทุกข์คืออะไร หลังจากที่เราได้เข้าใจว่าทุกข์คืออะไรในภาคแรกแล้ว คำถามถัดมาที่สำคัญอย่างยิ่งคือแล้วอะไรทำให้เราเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงชี้อย่างชัดเจนว่าเหตุแห่งความทุกข์นั้นมีอยู่ และไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลย หากแต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเรานี่เองนั่นคือ ตัณหาหรือความอยากที่ไม่รู้จบ สอง ตัณหาความอยากอันไม่มีที่สิ้นสุด คำว่าตัณหาแปลตรงตัวว่ากระแสแห่งความอยากซึ่งหลั่งไหลอยู่ในใจของเราทุกขณะ โดยพระพุทธเจ้าแบ่งตัณหาออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ สองจุดหนึ่ง กามตัณหา ความอยากได้ในรูปรสกลิ่น เสียง อยากได้สิ่งสวยงาม อยากครอบครองคนที่รัก อยากกินของอร่อย อยากเสพสุขทางกาย กามตัณหาเป็นตัณหาที่มนุษย์ทุกคนรู้จักดี มันให้ความสุขเพียงชั่วคราว แต่ก็ผูกเราไว้กับวงจรแห่งแสวงหา เมื่อไม่ได้สิ่งที่อยากก็ทุกข์ เมื่อได้มาแล้วก็กลัวจะเสียมันไป สองจุดสอง ภวตัณหา ความอยากเป็น อยากเป็นคนเก่ง อยากมีชื่อเสียง อยากมีอำนาจ อยากเป็นคนสำคัญ ตัณหานี้ดูเหมือนเป็นแรงผลักดันที่ดี แต่แท้จริงแล้วแฝงความทุกข์ไว้อย่างแนบเนียน เพราะใจเราถูกผูกติดอยู่กับภาพในอนาคตตลอดเวลาไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อสิ่งที่หวังไม่เป็นไปตามนั้น ความผิดหวังจะกัดกินใจเรา สองจุดสาม วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น อยากไม่แก่ อยากไม่ตาย อยากลืมอดีตที่เจ็บปวด อยากให้บางอย่างไม่เคยเกิดขึ้น นี่คือตัณหาที่ละเอียดและแฝงอยู่ในใจอย่างลึกซึ้ง เราไม่ต้องการเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่ถูกใจ จึงสร้างกำแพงปฏิเสธขึ้นมาแต่ยิ่งหลบหนียิ่งเป็นทุกข์ เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ สาม ทำไมตัณหาจึงเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ความอยากไม่เคยเติมเต็มใจให้พอได้ ขงจื่อ ความอยากเหมือนไฟที่ไม่มีวันมอดแม้จะเติมเชื้อเท่าไรก็ยิ่งลุกลามมากขึ้นเท่านั้นตราบใดที่เรายังยึดมั่นว่าต้องได้ในสิ่งที่ต้องการหรือต้องเป็นในสิ่งที่หวังเราจะไม่มีวันพบกับความสงบเลย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คนที่อยากรวยไม่มีวันพอแม้มีเงินเป็นร้อยล้าน คนที่อยากสวยที่สุดจะทุกข์เมื่อเห็นคนอื่นดูดีกว่า คนที่อยากให้คนรักไม่เปลี่ยนใจจะเป็นทุกข์เมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อใจยึดติดในความอยากก็เหมือนเอาโซ่มาล่ามตัวเองไว้กับสิ่งภายนอก เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงใจก็ถูกกระชากไปสู่ความเจ็บปวดทันที สี่ ความอยากที่ปลอมตัวเป็นความจำเป็น หลายครั้งเราหลงคิดว่าความอยากเป็นสิ่งที่จำเป็นเช่น ต้องมีบ้านใหญ่ถึงจะมีความสุข ต้องมีคู่ครองถึงจะไม่เหงา ต้องได้งานที่มั่นคงถึงจะปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้คือความอยากที่ปลอมตัวเป็นความจำเป็น หากเราหลงกลมันใจก็จะกลายเป็นนักโทษที่เฝ้าวิ่งตามภาพลวงตาอย่างไม่รู้จบ ห้า วิธีรู้ทันตัณหา ห้าจุดหนึ่ง ฝึกสังเกตใจตัวเอง ถามใจตัวเองทุกครั้งที่มีความอยากว่า นี่คือความจำเป็นหรือความอยาก ถ้าไม่ได้สิ่งนี้เราจะตายไหม หรือแค่รู้สึกแย่ชั่วคราว การถามเช่นนี้จะช่วยให้เห็นว่าความอยากหลายอย่างในชีวิต ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเลยแค่เป็นมายาคติที่เราสร้างขึ้นเอง ห้าจุดสอง ฝึกปล่อยไม่ใช่ฝืนต้าน การดับตัณหาไม่ใช่การบังคับใจไม่ให้มีความอยาก แต่เป็นการเห็นความอยากตามความเป็นจริงแล้วค่อยๆคคลายจากมัน เมื่ออยากได้บางสิ่งให้พิจารณาว่าสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงได้ไหม เมื่อกลัวจะเสียคนรักให้ถามว่าเราควบคุมใจคนได้หรือไม่ ยิ่งเห็นความจริงมากขึ้นเท่าไรใจจะยิ่งยอมรับ และคลายการยึดมั่นได้มากเท่านั้น ห้าจุดสาม ฝึกความพอใจในสิ่งที่มีสันโดษ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้มากขึ้น แต่อยู่ที่พอใจมากขึ้น ลองหัดชื่นชมสิ่งเล็กน้อยในชีวิตเช่น มีข้าวกินอิ่ม มีร่างกายที่ยังแข็งแรง มีอากาศหายใจ มีคนที่รักเรา เมื่อนั้นใจจะรู้ว่าความสุขอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ในอนาคตที่เรายังวิ่งตามไม่ถึง หก สรุปภาคที่สอง รู้เท่าทันต้นเหตุคือการทำลายรากแห่งความทุกข์ ต้นไม้แห่งความทุกข์จะไม่มีวันล้มลงหากเราตัดแค่กิ่งก้าน แต่หากเรากล้าที่จะมองรากแห่งความทุกข์ซึ่งก็คือตัณหา และใช้ปัญญาขุดรากนั้นขึ้นมาได้ ต้นไม้แห่งความทุกข์ก็จะเหี่ยวเฉาและตายลงในที่สุด ตัณหาเป็นต้นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ไม่รู้จบ เมื่อเรารู้เท่าทันมัน เมื่อนั้นเราจะเริ่มเดินสู่ทางแห่งการดับทุกข์อย่างแท้จริง ภาคที่สาม ดับทุกข์ให้สิ้นด้วยนิโรธและเดินสู่เส้นทางแห่งมรรค เมื่อมีเหตุความทุกข์จึงเกิดขึ้น เมื่อดับเหตุความทุกข์ก็ย่อมดับไป พระพุทธเจ้า หนึ่ง นิโรธ ดับทุกข์ได้จริงหรือ เมื่อเราเข้าใจว่า ความทุกข์ทุกสัตว์มีจริง และมีเหตุของมันคือตัณหาสมุทัยสัจ คำถามสำคัญต่อมาคือ เราจะพ้นทุกข์ได้จริงหรือ คำตอบของพระพุทธเจ้าคือได้ และสิ่งนี้เรียกว่านิโรธหรือภาวะที่ความทุกข์ดับสิ้น หนึ่งจุดหนึ่ง นิโรธไม่ใช่แค่ไม่ทุกข์ชั่วคราว นิโรธไม่ใช่แค่หายทุกข์ในบางช่วงเวลา เช่นการไปเที่ยวเพื่อคลายเครียดการนั่งสมาธิเพื่อสงบใจหรือการลืมปัญหาชั่วคราว นั่นคือสุขชั่วคราวจากการหลีกเลี่ยงทุกข์ แต่นิโรธในทางพุทธศาสนาคือการดับเหตุแห่งทุกข์อย่างเด็ดขาด ดับที่ต้นตอไม่ใช่ดับแค่ปลายเหตุ เปรียบเสมือนการถอนรากหญ้า ไม่ใช่แค่ตัดใบแล้วคิดว่าหญ้าหายไป แต่ถอนรากแห่งความอยากความยึดความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ คือความสงบอย่างแท้จริง หนึ่งจุดสอง ภาวะที่ใจไม่ดิ้นรนคือนิพพาน เมื่อดับตัณหาได้ใจก็ไม่ดิ้นรนไม่ไขว่คว้า ไม่ยึดไม่ผลักไม่หลงไม่กลัว อยู่กับสิ่งที่มีโดยไม่อยากให้มากกว่านี้ อยู่กับคนที่จากไปโดยไม่โกรธไม่เกลียด อยู่กับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่ทุกข์ร้อน ภาวะเช่นนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพาน ความสงบเย็นที่ไม่หวั่นไหวต่อโลก นิพพานังปรมังสุขหัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สอง มรรคเส้นทางแห่งการดับทุกข์ แม้เราจะรู้ว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์คือตัณหา และปลายทางคือความหลุดพ้น นิโรธ แต่เราจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงชี้เส้นทางไว้อย่างชัดเจนเรียกว่ามรรคหรือทางแห่งการดับทุกข์ โดยมีชื่อเต็มว่าอริยมรรคมีองค์แปด สาม อริยมรรคมีองค์แปด ทางเดินของจิตอันประเสริฐ องค์แปดประการนี้เปรียบเหมือนถนนสายแปดเลนที่จะพาเราออกจากเมืองแห่งความทุกข์ไปสู่ความสงบอย่างแท้จริง โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักคือ สามจุดหนึ่ง ศีล วินัยทางกายและวาจา หนึ่ง สัมมาวาจา เจรจาชอบ พูดในสิ่งที่จริงไม่โกหกไม่เสียดสีไม่หยาบไม่เพ้อเจ้อ คำพูดที่ดีสร้างมิตรแท้ คำพูดที่แย่ทำลายใจตัวเองและผู้อื่น สอง สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ งดเว้นจากการฆ่าลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ใจที่บริสุทธิ์เริ่มจากพฤติกรรมที่ไม่เบียดเบียนใคร สาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ เลี้ยงชีพด้วยอาชีพที่สุจริตไม่หลอกลวงไม่เบียดเบียนไม่คดโกง ปากท้องจะไม่เป็นทุกข์หากใจเราสะอาดในการแสวงหา สามจุดสอง สมาธิ ฝึกจิตให้มั่นคง สี่ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละความชั่วเพียรสร้างความดีเพียรรักษาความดี และเพียรพัฒนาจิต เพียรด้วยปัญญาไม่ใช่ฝืนจนเผาใจตัวเอง ห้า สัมมาสติ สติชอบ ระลึกรู้ตัวอยู่เสมอทั้งกายเวทนาจิตและธรรม สติคือยามเฝ้าประตูใจไม่ให้ความคิดทุกข์เข้ามายึดครอง หก สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ฝึกจิตให้นิ่งมั่นคงไม่ไหลไปตามอารมณ์ ใจที่สงบคือสนามที่ปัญญาจะเบิกบาน สามจุดสาม ปัญญารู้เห็นตามความจริง เจ็ด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นโลกตามความเป็นจริงไม่ใช่ตามที่ใจอยากให้เป็น เมื่อเห็นชัดว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงใจจะปล่อยวางได้ แปด สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดในทางไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทไม่หลงไหล ความคิดคือผู้สร้างชีวิต ถ้าคิดชอบชีวิตก็ชอบตาม สี่ ปฏิบัติมรรคอย่างไรในชีวิตประจำวัน อริยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่สำหรับพระเท่านั้น แต่คือเครื่องมือสำหรับทุกคนที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง เริ่มจากเล็กไปใหญ่ ฝึกไม่พูดร้ายเริ่มจากสัมมาวาจา หยุดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นฝึก ศีล ตั้งสติในสิ่งที่ทำพัฒนา สัมมาสติ สงบใจวันละนิดเริ่มฝึก สมาธิ มองโลกด้วยความเข้าใจค่อยๆสร้างสมาธิ ห้า สรุปสุดท้าย เส้นทางแห่งอิสรภาพภายใน ใครเห็นอริยสัจสี่คนนั้นเห็นธรรม ใครปฏิบัติตามอริยสัจสี่คนนั้นพ้นทุกข์ จงเชื่อมั่นว่า ความทุกข์ไม่ใช่ชะตากรรมแต่คือครู ตัณหาไม่ใช่ศัตรูแต่คือสิ่งที่ควรเรียนรู้และปล่อย นิพพานไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือความสงบที่ใจเราสัมผัสได้ มรรคไม่ใช่เส้นทางของพระแต่คือเส้นทางของมนุษย์ผู้มีปัญญา อริยสัจสี่คือแผนที่ของชีวิต หนึ่ง ทุกข์ เห็นว่าชีวิตนี้มีความทุกข์อยู่จริง สอง สมุทัย เข้าใจว่าความอยากความยึดคือรากแห่งความทุกข์ สาม นิโรธ เชื่อมั่นว่าความทุกข์สามารถดับได้ สี่ มรรคเดินไปตามทางแห่งปัญญาศีล สมาธิ อริยสัจสี่ไม่ใช่หลักธรรมเก่าแก่ที่ล้าสมัย แต่มันคือแผนที่ที่แม่นยำที่สุด ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้มนุษย์ได้เดินออกจากป่าทึบของความหลง สู่อิสรภาพแห่งจิตใจที่แท้จริง และนี่แหละ คือความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ ไม่ใช่เพื่อให้เราท่องจำ แต่เพื่อให้เราตื่นจากความทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือสัญญาณ ว่าเราหลงทาง และอริยสัจสี่ก็คือแผนที่ที่จะพาคุณกลับบ้าน บ้านที่แท้จริงของจิตใจ ที่ไม่มีความกลัว ไม่มีการยึด และไม่มีใครพรากความสงบของคุณไปได้ หากคุณเข้าใจสิ่งนี้แล้ว ขอจงอย่าหยุดอยู่แค่รู้ แต่จงลงมือเดินบนทางแห่งมรรค เพราะแสงสว่างไม่ได้อยู่ที่ปลายอุโมงค์ แต่มันอยู่ในตัวคุณ เพียงคุณกล้าหยุดวิ่งและหันกลับเข้าข้างใน ทุกข์ใดๆก็จะสลายไปอย่างสง่างาม และคุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่เป็นอิสระที่สุดในโลก ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับ The Buddha Alpha ช่องที่จะพาคุณไปรู้แจ้งจิตของตัวเองผ่านพลังของธรรมปัญญาและความเข้าใจ ถ้าคุณได้ยินคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะจิตของคุณพร้อมจะเติบโต ขอให้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นแสงนำทางให้คุณพ้นจากความสับสนความสิ้นหวังและพันธนาการทางใจทั้งปวง ขอให้คุณ มีสติยามเผชิญทุกข์ มีปัญญายามเผชิญคน และมีความสงบเย็น แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สันติสุขจงมีแก่ใจคุณ จากวันนี้และตลอดไป สวัสดีครับ